สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบิวมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับคนเป็นฝ้านั่นเองค่ะ ใช้แล้วติดใจมากๆเลยนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์จากแบรนด์นี่เลย Organ Serum นะคะ ก็มีทั้งเซรั่มแล้วก็ตัว Sleeping Mask ค่ะ ก็คืออยากจะบอกว่าใช้ไปได้สักประมาณ3 วัน เพื่อนก็ทัก แฟนก็ทักว่าแบบ เอ๊ะทำไมผิวหน้าแบบ ดูกระจ่างใสขึ้นนะคะ ดูมีออร่าวิบวับวิบวับนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้ต่อไปอีกค่ะ สักประมาณอีก 10 วัน คือ 10 วันนี่เริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงชัดเจนมากๆก็คือ โหนกแก้มตรงนี้เมื่อก่อนนะมันจะเป็นฝ้าแบบจุดๆๆๆๆๆทุกคนดูเลยนะคะ คือตอนแรกอะมันเห็นชัดมากๆเลยว่าแบบ ฉันเป็นฝ้าอะไรเงี้ย แต่พอใช้ได้สัก10 วันขึ้นเนี่ย มันจางลงมากๆอะทุกคนคือแทบมองไม่เห็นเลยอะแล้วคือเนี่ยเซรั่มนะคะสามารถใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนเลย ส่วนตัว sleeping mask เนี่ยใช้ก่อนนอนนะคะ สักอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งก็โอเคแล้วค่ะ แล้วก็ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถไปหาซื้อกันได้เพียงกล่องละ 590 บาทค่ะ แต่ตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นพิเศษ คือซื้อ 2 แถม 1 ซื้อ 2 แถม 1 แบบตัวของแถมอะเราจะเลือกเป็นอะไรก็ได้ แล้วก็อยากจะบอกว่าเราจะได้ถึง 3 กล่องในราคาเพียง 1,180 บาทเท่านั้นคุ้มมากๆเลยทุกคน เดี๋ยวบิวก็จะไปเหมาเหมือนกันค่ะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถไปหามาใช้กันได้นะคะ วันนี้บิวขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
Wow.